สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุชจะพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาดูสวนมินิ ติดถนนของคุณลุงนะคะ มินิมากๆเลยค่ะทุกคนมินิจนแบบโอ้โห คุณลุงทำได้ยังไงมินิมากนะเล็กนิดเดียวยังติดถนนแบบนี้นะคะ ติดถนนแบบนี้นะคะถนนแค่นี้เองเดี๋ยวไปดูกันนะคะ อ่านี่นะคะก็จะเป็นสวนของคุณลุงนะคะมินิมากๆดูสิคะดูนี่คือสวนคุณลุงหมดนะจนสุดนู่นเลยนะทุกคนนี่สวนคุณลุง มีทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยโห เห็นไหมคะว่าปลูกไม่ได้ไม่ได้มีดินหรือว่ามีอะไรนะคะคือว่าถนนก็จะเป็นแบบว่าลาดปูนหมดเลยนะคะจะเป็นกระถางแบบนี้นะคุณลุงจะตั้งเอา เสาอะไรหรือว่าเอาอิฐบล็อกนะคะมาตั้งเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมเห็นไหม นี่แล้วก็จะเอากระถางมาตั้งแบบนี้นะคะเป็นล็อกๆเป็นระเบียบมากเลยทุกคนดูดิ มีทุกอย่างดูดูมะนาว ดูมะนาวคุณลุงลูกโตมากดูดิค่ะโอ้โห นี่ อยู่ในกระถางนะคะเนี่ยอยู่ในกระถางแบบนี้นะ ไม่ได้แบบว่าอยู่ในดินใหญ่โตนี่อยู่ในกระถาง อันนี้ก็มะนาวเหมือนกันนะคะเนี่ยดูลูกใหญ่มาก โอ้ อันนี้ต้นมะเขือพวงนะคะ ต้นมะเขือพวงก็อยู่ในกระถางนะเนี่ย นี่มะเขือเทศอยู่ในกระถางหมดเลยนี่ โอ้ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้เหมือนที่บ้านนุชมีเลย เหมือนต้นใบมะดันเลยไม่รู้ใช่ไหมนะคะโอ้โห โอ้ยมีมะพร้าวด้วยมะพร้าวคุณลุงก็เพาะนะคะเนี่ย มะพร้าวคุณลุงก็เพาะ ตะไคร้สวยมากเลยตะไคร้อะไรเป็นสีม่วงเนี่ย นี่ตะไคร้ก็อยู่ในกระมังนะคะกระมังเก่าๆที่มันแตกแล้วคุณลุงไม่ได้ใช้ โอ้เต็มเลยนี่ต้นอะไรไม่รู้ แต่เขาบอกว่ากินยอดได้นะคะ ต้นอะไรไม่รู้อยู่ในกระถางหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างของคุณลุงอยู่ในกระถางนะคะ โอ้ ดู นี่พริกนะคะกะเพรา โอ้ว่านหางจระเข้ กอใหญ่มากค่ะ กอใหญ่จริงๆมะเขือเทศคุณลุงคุณลุง โอ้ดูดูดูอันนี้ก็น่าจะเป็นตู้อะไรที่แกไม่ได้ใช้แล้วนะคะแกก็เลยมาตั้งวางแล้วก็เอากระถางเนี่ย เห็นไหมเอากระถางมาตั้งวางนี่จะเห็นได้ว่ามีกรรไกร ไว้ตัดนะคะให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย ใบกะเพราค่ะเต็มเลย โอ้ อันนี้น่าจะเป็น มะกรูดนะคะเนี่ยมีหนามด้วยมะกรูดก็อยู่ในกระถางนะคะเห็นไหมอยู่ในกระถางอย่างนี้นะคะ อ่าต้นมะเขือใบกะเพรา อยู่ต้นมะเขือค่ะสวยมาก สวยมากๆเลยเอ้ยนี่แมงลักค่ะทุกคนหอม หอมมากอยู่ในกระถางหมดเลย นี่เห็นไหมคะ สวนของคุณลุงนะจะมี สิ่งตั้งไว้แบบนี้นะอิฐบล็อกนะคะตั้งไว้คุณลุงจะไม่ได้วางกับพื้นเห็นไหม เป็นระบบระเบียบเรียบร้อยนะคะ เฮ้ยชอบอนุชชอบแบบนี้นะคะแล้วก็มีนี่ ใบอะไรนะใบผักอีเลิศเนาะคนไทยเรียกใบชะพูนะคะอันนี้ไปกินกับ ไปแกงแล้วก็ไปกินกับเมี่ยงได้เลยนะเมี่ยงไปห่อใส่ปลาโอ้ยหอมใบแมงลักอะ โอ้ย อยากแกงหน่อไม้เลยอะโอ้ นี่จะเป็นปุ๋ยของคุณลุงนะคะ ปุ๋ยของคุณลุง แล้วก็อุปกรณ์ปลูกของคุณลุงก็จะอยู่อย่างนี้นะ อุปกรณ์ปลูกของแกอันนี้จะเป็นบ้านเขานะคะ นี่ข้างบนนี้อันนี้คือ ข้างบ้านนะว้ายนี่ทุกคนมีใบมะ ต้นมะขามอยู่ในโอ่ง อยู่ในโอ่งอยู่ในกระถางแบบนี้นะทุกคนต้นมะขามนะดูดิ โอ้ยคิดถึงต้มอึ่งเนาะ ต้มอึ่งต้มกบอะไรอย่างเงี้ยนะเต็มเลยอะยอดกำลังแบบว่าสวยๆเลยค่ะทุกคนดู โอ้ สวยมาก โอ้ยดู โอ้ยมีทุกอย่างเลย ใบกะเพราเป็นสวน รู้จะกินอะไรดีนี่ต้นอะไรก็ไม่รู้นะนุชก็ไม่ออกแต่ว่าเป็นต้นมงคลของคนไทยนะคะ นี่จะเป็น ใบอะไรนะใบยี่หร่านะทุกคนอันนี้ใบอะไรไม่รู้นุชไม่รู้ นี่ตำลึงนะ เห็นไหมคุณลุงจะมี ป้ายบอกด้วยนะว่าแกปลูกวันไหนเนาะ เผื่อแกลืมอะไรเงี้ย นี่ใส่ปุ๋ย นี่มีมีดไว้ทำสวนนะ <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะนี่แกเพิ่งใส่ ใส่ อันนี้ไปนะคะเพิ่งใส่ฝุ่นไปเห็นไหม นี่ต้นมะเขือเทศก็อยู่ในโฟมนะคะทุกคนดู โฟมแล้วก็มีอิฐบล็อกตั้งข้างล่างนะคะอิฐบล็อกนะนี่นี่ก็เป็นเก้าอี้เก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้วคุณลุงก็มาตั้งหมดเลยนะคะคือเอาทุกอย่างนะคะ มาตั้งเป็น เอาทุกอย่างมารีไซเคิลอ่ะทุกคนดูดีดูดิต้นมะเขือนะเนี่ยต้นมะเขือเทศนะแต่ยังไม่เป็นลูกนะคะ นี่อันนี้ต้นมะเขือ มะเขือเปราะนะมะเขือเปราะ มะเขือบ้านนู้นก็เรียกมะเขือเฉยเลยนี่เพิ่งเพาะนะคะ เห็นไหม เพิ่งเพาะกำลังเพาะกำลังออกเลยเห็นไหมคะ นี่คุณลุงเพิ่งเพาะ โอ้โห อันนี้ใบอะไรก็ไม่รู้ เอาใบโหระพาทุกคนนี่จะเพิ่งใส่ ฝุ่นไปนะคะเนี่ยใส่ ฝุ่นไป ใบโหระพาแกเพาะใบโหระพาด้วยเล็กๆกำลังขึ้นเลยอ่ะสวยมาก โอ้นี่ใบ ใบอะไรอ่ะ อืมใบโหระพาเหมือนที่บ้านนุชเลยหอมอ่ะแต่ว่าเวลาเราสั่งมาจากตลาดนะคะไม่ค่อยหอมนะอันนี้ใบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันแบบเป็นสีม่วงๆอ่ะมันใบอะไร กินได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ส่วนมากถ้าเขาเอามาปลูกเนี่ยจะกินได้หมดเลยนะคะนี่ อันนี้เป็นต้นไม้มงคลนะต้นไม้มงคลของ คนไทยนะคนไทยเขาจะมาปลูกอันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้ นุชก็ดูไม่รู้นะ แต่ว่าทุกอย่างปลูกอยู่ในกระถางนะทุกคนไม่ได้ปลูกในดินนะคะปลูกในกระถางหมดเลยเห็นไหมนี่ต้นเตย โอ้ยใบเตยนะคะเตยหอมเล็กๆของคุณลุงเป็นสองชั้นเลยมีอ่างปลาแล้วก็มีต้นกระถาง ใบเตยอยู่ตรงกลางแล้วนี่ก็เหมือนเหมือนทำเป็นเกาะให้ปลามันวนให้ปลามันลอยว่ายนะคะตัวนี้ โอ้ยสวยอะดู อันนี้ต้นอะไรอะ ที่บ้านนุชเรียกสารนะแต่คนไทยเรียกอะไรไม่รู้เขานิยมมาปลูกมากเลย แต่นุชไม่รู้ว่าเขามามันชื่อต้นอะไรแล้วเขามาปลูกเพื่ออะไรนะมันมีความหมายนะคะ แต่นุชไม่รู้ <laughs> เพราะว่าเห็นคนไทยเขาเอามาปลูกกัน นี่ตรงนี้ก็จะมีสระปลาของคุณลุงนะคะเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่มีปลาด้วยนะคะทุกคน สระปลาของคุณลุงเล็กๆอย่างนี้นะเห็นไหมเป็นบ่อเล็กๆแล้วก็มีเรียกอะไรอะแหนเหรอแหนหรืออะไรไม่รู้ นี่มีปลาด้วยนะเห็นไหม มีปลานะคะไม่ใช่ไม่มี เนี่ยอันนี้อุ้ยน่ารักอะ <laughs> น่ารักมากเลยเป็นกระบุงเนาะที่นู้นเรียกบุงแต่คนที่นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้ตะกร้าเหรอ นี่คุณลุงก็ใส่นี่นะต้นหอมนะคะแล้วก็ห้อยไว้นี่เอาโซ่ห้อยไว้ จะมีลวดนะคะ ลวดมาติดติดกับเอ่อ อันนี้บ้านนะ ดอกไม้ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้เนาะ อ๋อ เหมือนดอกทับทิมเหรอใช่เหรอไม่รู้ใช่หรือเปล่าเนาะแต่เหมือนดอกทับทิมมากเลย อันนี้ต้นอะไรอ่ะใครรู้บ้างนุชไม่รู้อ่ะ มีเม็ดด้วยนะคะไม่รู้กินได้ไหม นี่ก็อยู่ในกระถางหมดเลยนะคะเนี่ยอันนี้กำลังเป็นลูกเลยนะ แต่ไม่รู้ลูกอะไร นี่ก็จะมีชั้นของคุณลุงนะคะติดกับ ฝาไอ้กำแพงบ้านนะเห็นไหมคะชั้นของคุณลุงเล็กๆอย่างนี้เนาะ คืออย่าปล่อยให้พื้นที่ว่างเลยคุณลุงเอามาติดหมดเลยสวยอะนุชชอบ มีกินทุกอย่างในต้นหม่อนนะคะต้นหม่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าต้นหม่อนก็อยู่ในกระถางไหมนะคะ โอ้ยมีทุกอย่างเลย ต้นหม่อนกำลังเป็นอ๋อเดี๋ยวต้นหม่อนโอ้ยนี่ก็บ่อปลาของคุณลุงนะคะบ่อปลาอีกบ่อหนึ่งมีปลาด้วยนะคะ บ่อนี่จะเป็นปูนนะคะปูนซีเมนต์ นี่ จะเป็นปูนซีเมนต์นะ ปูนซีเมนต์นะ เป็นบ่อเดียวอันนี้บ่อใหญ่กว่านั้นนะแต่ว่ามีปลาด้วยนะ มีปลาลอยอยู่นะคะเนี่ย มีปลาจริงๆนะไม่ได้โกหก โอ้ยนี่ใบนี่ค่ะทุกคน ใบผักหนอกคนไทยเรียกอะไรนะใบบัวบกอันนี้มีประโยชน์มากแก้ช้ำในนะคะไปไปกินกับอะไรก็ได้เลยแต่ว่าเอาใบมันนะคะไปตำแล้วก็เอาไปคั้นเอาน้ำมันอะ กินแล้วก็เป็นแก้ช้ำในได้นะคะทุกคนอันนี้กินสดๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวในหน้าต้นหมอนของคุณลุงต้นหนูถามดูต้นหมอนของคุณลุงว่า คุณลุงปลูกอยู่ในกระถางหรือเปล่านะคะ อ๋อ ต้นหม่อนอันนี้คุณลุงไม่ได้ปลูกในกระถางเนาะมันอยู่ในดิน แกน่าจะเอากระถางออกไปแล้วมันน่าจะนานแล้วนะคะนี่ต้นหม่อน ต้นหม่อน นี่อันนี้ต้นหนึ่งอ๋อแต่ว่าต้นนี้ต้นเล็กเนี้ยอยู่ในกระถางนะคะเห็นไหมมีลูกแล้วเขาจะตัดแบบนี้ตลอดนะคะเห็นไหม ตัดไม่ให้มันโตนะคะคือจะเกรียนแบบนี้ตลอดอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม นี่ต้นมันนะคะโอ้ดู นี่คือ สูตรนู่นเลยนะสวนของคุณลุงนะคะคือกำแพงบ้านนี่เป็นข้างบ้านแกติดถนนพอดีนะคะเนี่ย ติดตรงนี้นะคะแล้วก็ข้างบนก็จะปลูกต้นไม้ด้วยนะคะเห็นไหมต้นไม้อยู่ข้างบน สวยมากเลยดิ้งดิ้งลองลองสวยก็ยาวอยู่นะคะนี่เป็นถนนแบบนี้เนาะ เป็นถนนแบบนี้เลยนะแต่คุณลุงปลูกข้างๆอย่างนี้ นี่ตรงนี้ ยาวไปสุดนู่นเลยนะคะสวยมากค่ะทุกคน นี่แล้วก็ อ่า ปุ๋ยคุณลุงคุณลุงก็จะใช้นี่นะคะแกหมักเองนะคะเป็นจุลินทรีย์เนาะหมักแล้วก็ตากแดดอะไรอย่างงี้ไว้แต่สูตรหมักนุชก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่านุชก็ยังไม่เคยทำแต่ว่าดูเข้ามาอยู่ไม่ยากนะคะนี่หมักแล้วก็ตากแดดไว้นะคะน่าจะประมาณเจ็ดวัน แล้วก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้มันเป็นน้ำขาวๆนะทุกคน ค่ะทุกคนคลิปนี้นี่ก็จะประมาณนี้เนาะพาทุกคนมาดูสวนมินิของคุณลุงนะคะมินิมากๆจะมีพื้นที่หรือว่ามีพื้นที่นั้นอยู่ที่ความขยันนะคะว่า เราขยันมากขยันน้อยนะคะนี่คุณลุง ทำ ทุกเช้านะคะอย่างนั้น ตอนเช้าเนาะตอนกลางวันแกก็ไม่ได้ทำแกน่าจะมีทำอย่างอื่นนี่ต้นกะเพรา นี่ไม่ต้องไปตลาดเลยนะคะมีกินทุกอย่างไม่ต้องซื้อพริกก็มี คือมีทุกอย่างนี่ตั้งโอ โอ้มีตั้งโอมีอะไรด้วยนะนี่ก็ มีตั้งโอ ชื่อ นี่มีผักทุกอย่างเลยนะ นี่ ตั้งโอคุณลุงมีสะระแหน่ สะระแหน่ค่ะทุกคนคุณลุงน่าจะใส่ ฝุ่นไปเนาะนี่ต้นอะไรไม่รู้อะนี่ก็ไม่รู้ สำหรับคลิปนี้นุชก็พาทุกคนมาดูสวนมินิของคนในเมืองนะคะ ว่า ไม่มีพื้นที่หรือว่ามีพื้นที่น้อยเขาก็ ทำได้เนาะมีทุกอย่างเลยอยู่ที่ความขยันของคนเรานะคะว่าขยันมากขยันน้อยนี่นุชก็ ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรใหม่ๆอีกนะคะ